แถลงข่าวงานประกาศรางวัลเชิดชูเกียรติความสำเร็จแห่งปี สองพันยี่สิบสอง การันตีคุณภาพ ศักยภาพ ธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ สินค้าคุณภาพยอดเยี่ยม CEO Number One สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ หนึ่ง และงานประกาศรางวัล Miss CEO Number One Information สองพันยี่สิบสอง เตรียมสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับวงการงานประกาศรางวัล ด้านธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย ในการการันตีด้านคุณภาพ ศักยภาพ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับธุรกิจนั้นๆ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มโอกาสในการต่อยอด ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่ง กับรางวัล CEO Number One สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ หนึ่ง จัดโดยชมรมรักถิ่นสยามที่ได้ร่วมกับองค์กรอนุรักษ์ศาสนา และวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และชมรมส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจไทยสู่สากล จัดขึ้นภายใต้สโลแกน เปลี่ยนความฝันเป็นความจริง โฟกัสเป้าหมาย เพื่อเส้นทางอันสวยงาม งานประกาศรางวัล CEO Number One สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ หนึ่ง จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ โรงแรมใบหยกสกาย
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนที่มาในงานนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเฉลิมฉลองแล้วก็ เอ่อเหมือนการเป็นขวัญกำลังใจนะคะให้กับผู้ที่ประกอบธุรกิจ นะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับเลือกมาเป็นส่วนร่วมในการฉลองความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี ซี อี โอ แล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวของวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็เนื่องด้วยนะคะ องค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ภายใต้กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับชมรมส่งเสริมผู้ประกอบการไทยธุรกิจสู่สากล ได้กำหนดการแถลงข่าว ซี อี โอ Number One สองพันยี่สิบสอง และงานประกวด Miss ซี อี โอ Number One สองพันยี่สิบสอง วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาธุรกิจไทยนะคะ สู่สากลและยังเป็นฉลองความสำเร็จและยกย่องเกียรติให้แก่นักธุรกิจนะคะ ซี อี โอ ดีเด่นยอดเยี่ยมแห่งปี ได้ได้ความเชื่อมั่นยอมรับในธุรกิจมีความบริหารในงานจัดการในการดำเนินธุรกิจได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และพัฒนาธุรกิจให้ก้าวไกล อันเป็นที่ยอมรับเดินเดินหน้าสู่ระดับสากลค่ะ
สบายดี ก่อนอื่นหมดต้องขอบใจ อ่า ที่ว่าได้เฮียนเชิญเข้างานนี้เนาะ ซึ่งมาจากลาว แล้วก็มีความรู้สึกดีใจหลายที่ได้รับรางวัลนี้เนาะ เป็นอ่ารางวัลแรกเลยเนาะ ขอบใจ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะเป็นผู้บริหารของ สถาบัน สอนสักคิ้วนะคะแล้วก็เป็นศูนย์สอบคุณวุฒิวิชาชีพซึ่ง ก็เกี่ยวข้องกับอาชีพใน การเสริมสวยแล้วก็รับรองมาตรฐานของช่างเสริมสวย ช่างเล็บช่างคิ้วต่างๆซึ่ง ก็จะเกิดประโยชน์กับ กับผู้บริโภคเพราะเราเป็นการ คัดสรรนะคะช่างที่มี มาตรฐานจริงๆนะคะเพื่อที่จะ ไม่ทำให้ผู้บริโภคผิดหวัง ค่ะก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ ชื่นใจค่ะที่ ที่เห็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกอาชีพได้มารวมตัวกันแล้วก็คาดหวังว่าอาชีพแต่ละอาชีพอาจจะมาคอนแทคกันแล้วก็ได้ สื่อสารกันได้เกิดอาชีพใหม่ขึ้นมาเพื่อพัฒนาประเทศเราได้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่า เป็น ซี อี โอ ของจูซอนคลินิกนะคะ เป็น อ่าคลินิกที่ใหญ่ที่สุดในหัวหิน นะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ